น้องเคฟ
รีวิวช็อกโกแลตแบรนด์ต่างๆที่อาซื้อมากันครับ
จะเป็นของฝรั่งเศสหรือเปล่าของที่ไหนฝรั่งเศส หรือเปล่าของได้
<laughs> ไม่อยากกินเลย
อืมอร่อย อ่า
หลาน
สาม
สามี
ี
ตื่นเต้นอะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับอาหลาน
สามี
สามีเย่ โอเคครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะเห็นว่าเราเหลือกันอยู่สองหมีนั่นเองนะฮะเนื่องจากอีกหนึ่งหมีไปไหนครับน้องเคฟ
หนีไปเที่ยว
อ่าหนีไปเที่ยวนั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวน้องก็กลับมานะฮะคลิปนี้ก็มาอยู่กับเราสองคนก่อนโดยที่วันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเออ เราเนี่ยบ้านเราเนาะมีช็อกโกแลตค่อนข้างเยอะคืออาซื้อช็อกโกแลตมาค่อนข้างเยอะก็จะมาทำอะไรครับน้องเคฟ
รีวิวช็อกโกแลตแบรนด์ต่างๆที่อาซื้อมากันครับ
โอเคแล้วเรามาดูกันว่าระหว่างอากับหลานเนี่ยจะชอบกินช็อกโกแลตรสไหนมากกว่ากันนะครับผมก็เดี๋ยวไปชมกันเลยครับพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อม ไปอ่านี่ครับผมมาแล้วนะฮะช็อกโกแลตของเราก็จะเห็นว่ามีหลากหลายนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ซื้อ ซื้อมาเองอย่างเดียวนะครับก็จะมีแบบเพื่อนๆให้มาด้วยนะครับไปเที่ยวต่างท่องเอ่อต่างประเทศอย่างเงี้ยนะฮะก็จะได้รับมานะฮะแล้วเรามาชิมกันว่าเป็นยังไง เราเริ่มที่ตัวไหนก่อนดีครับน้องเคฟ เอาอะไรดีฮะ
อืม เอาอีเนี่ยก่อนเพราะแปลภาษาไปแล้ว
<laughs> โอเคเริ่มจากตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับผมตัวนี้นะฮะก็จะเป็นของ ฝรั่งเศสหรือเปล่าใช่ไหม ใช่ฮะน่าจะเป็นของฝรั่งเศสหรือเปล่าของที่ไหนฝรั่งเศส หรือเปล่าของที่ไหนอ่ะ
แล้วเปิดเปิดไปแล้วก่อน
อ่าใช่ครับผมอ่าเงียบเลย
แป๊บนึง
โอเค
ขอเปิดเสียง
โอเคตัวนี้นะครับจะเป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสนะครับผม Made in France นั่นเองนะฮะชื่ออ่านว่าเอ่อชื่อแบรนด์ว่า Gavottes นะครับใช่ไหมอ่านถูกไหม ลองเปิด Gavottes Gavottes หรอ อ่านได้ Gavottes หรอทำไม Gavottes อ่า
เกเวต เอาใหม่นะ
อ่าอ่าโอเคแบรนด์นี้นะครับผมชื่อว่าแบรนด์ว่า Gavottes นะครับผมถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยในนี้อ่านตามจากเสียงฝรั่งเศสใน Google นะฮะเดี๋ยวเราจะเปิดแปลให้อีกรอบนึงเนาะ ก็
Gavotte.
ชื่อแบรนด์เสร็จแล้วใช่ไหมก็ตัวนี้จะเป็น Crepe Dentelle นะฮะ <laughs> เคฟอ่านนี้เคฟอ่านเร็วอ่านเร็วเอาเปิดเปิดอ่านเร็ว Crepe Dentelle อ่าอ่านเร็วเคฟ
เควิตเอา
เดี๋ยวต้องให้น้องเคฟอ่านนะว่าอันนี้ชื่ออ่านว่าอะไรนะฮะเร็ว
เราเตเลย เกวิทเคฟวีออนเตเล
ไม่ใช่ อีกรอบหนึ่งเราอีกรอบหนึ่ง
เกวิทเคฟวีออนเตเล
<laughs> โอเค ก็ <laughs> เครเวต อ่ะอะไรประมาณนี้แหละ มันจะคือเป็น dark chocolate นะครับผม เป็นบิสกิต แล้วก็ เอ่อผสมกับรสส้มเนาะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน ข้างในนะก็จะเป็น เดี๋ยวเราแกะดูเลย มีแอบแกะไปแล้วนิดนึง นี่นะฮะ จะเริ่มแบบ แข็งแล้วนะ มันจะอยู่ในเย็นไม่ได้กิน ก็จะเป็นเหมือนเป็นแผ่น crepe นั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ามันจะเป็นยังไง
นี่นะ
อืม
กลัวไม่อร่อยอ่ะ
<laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันนะ อันนี้นะครับผมหนึ่งกล่องเนี่ยมันจะมีทั้งหมด สิบแปด ชิ้นนะครับผม ซึ่งหนึ่งแถวเนี่ยมันก็จะมี สาม เอ่อ เออ นั่นแหละ <laughs> เนี่ยฮะ มันก็จะเป็นเหมือนขนมปังบิสกิตข้างในนะครับ แล้วก็ราดด้วยตัว dark chocolate นะครับผม ซึ่งผสมกับตัวรสส้มนะฮะ ก็จะมีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นแบบอารมณ์ประมาณแบบ ขมๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ นะ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ามันเป็นยังไง พร้อมไหมฮะ
อาชิมก่อนนะ
นี่ฮะ อืม
ชิมนะ
อร่อยครับ ดี อุ้ย
ชิมแล้วนะ
ลองอืม อร่อย
อืม
เห็นไหม พอได้เนาะ
จะดูดนิ้วให้เขาดู
<laughs> เขาตัด
เจ็บหน้าดิ
ระวังหก สำหรับอานะครับ รู้สึกว่าตัวนี้คือรสชาติดีนะครับ เพราะว่า เคี้ยว เอ่อ พอเรากัดเข้าไปเนี่ยมันก็จะกรอบมาก เพราะกรอบเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมของช็อกโกแลตกับส้มที่มันมีความเปรี้ยวๆเล็กๆนะครับ มาตัดกับความขมของช็อกโกแลตเนี่ย ซึ่งถือว่าแบบค่อนข้างลงตัวเนาะ เจ๊ว่าไง เจ๊รู้สึกว่าไง
อืมมันเป็น แบบขมเปรี้ยวได้แบบลงตัว
อืม ตอนแรกไม่กล้ากินกลัวใช่ไหม แต่กินแล้วเป็นไง ติดใจอ่ะ
อร่อย
กินให้หมดครับ ถือว่าตัวนี้ผ่านนะ ถือว่าใช้ได้ อร่อย กับตัว Gavottes Crepe Dentelle นะครับ
ตัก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 อ่ะ
อืม เคี้ยวให้หมดสิ
บ้า เอาทิชชู่เปียกให้หน่อย
อืม
อืม เลอะเทอะมากอ่ะ
อืม
มันไม่
โอเค ต่อไปนะครับผม ตัวที่สองเราจะผ่านตัวแรกแล้วตัวที่สองเราจะมากินตัวนี้โอริโอนั่นเองนะครับ ซึ่งในไทยก็มีขาย อันนี้ก็ซื้อจากในไทยนี่แหละเนาะ ซื้อจากสนามบินมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ตัวนี้นะฮะก็ มันจะเป็นโอริโอที่พิเศษกว่าโอริโอที่ทั่วไปที่เรากินกันถูกไหมเคฟ เพราะว่าตัวนี้เห็นปะ
มันจะเคลือบช็อกโกแลต
มันจะเป็นแบบเออ เป็นโอริโอในโอริโออีกทีหนึ่ง ก็คือโอริโอซอสเนี่ยสามอันสี่อันเนี่ย แล้วก็เคลือบด้วยช็อกโกแลตอีกทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นเขาบอกว่าเป็นวานิลานะครับ เป็นรสช็อกโกแลตกับวานิลานะฮะ ก็เดี๋ยวลองมาชิมกัน แกะดูแพ็กเกจก่อนนะครับ
เอานะ อย่าเพิ่งถ่ายนะ
เพิ่งถ่ายอะไรก็มันถ่ายอยู่
มันเหลือกันมากเลยอ่ะ อันนั้นไม่ใช่ซ้อนสามชั้นสี่ชั้นนะเออมันเป็นชิ้นเดียวแล้วก็เคลือบมาที่
หรอ เนี่ย
ที่บ้าน
มีอะไร
มีเซเว่น
ตัวเนี้ยอาไม่เคยกินแต่เคฟน้องเคฟเคยเคยกินแล้วถูกปะ แต่ว่าเรามาดูแพ็กเกจกันก่อนนะ นี่ฮะแพ็กเกจข้างในนะฮะเขาบอกว่าจะมีเป็นซองอย่างนี้ทั้งหมดแปดซองนะฮะถ้าแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้
ซองละสองชิ้น
ใช่ซองละสองชิ้นเท่ากับทั้งหมดในกล่องนี้นะครับ มีทั้งหมดสิบ หกชิ้นนั่นเองฮะ อ่ะเราเราแกะแค่ซองเดียวพอเนาะตัวนี้โอริโอ โอริโอก็คือโอริโอเนาะเขาไม่ได้มีบอกว่าเป็นรสอะไรถูกปะ เป็น Travel Edition นะฮะตัวนี้
น่าจะมีกลิ่นช็อกโกแลตออกมาแบบ
ใช่เขาบอกว่าเป็นช็อกโกแลต flavor biscuit แล้วก็ with อ่า vanilla flavor filling นะครับ เรามาแกะกินกัน นี่ฮะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะให้ลองเก็บก่อน โชว์โชว์ก่อน นี่ฮะ ก็จะเป็นโอริโอที่เคลือบด้วย
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตกับวานิลา อีกรสอีกอีกอีกรอบหนึ่งเนาะดูน่ากินมากเลยเนาะเรามากินกัน พร้อมกันหนึ่งสองสาม
อืม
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 เคฟว่างานรสชาติเคฟเคยกินแล้วนี่ใช่ไหม
อร่อย
ชอบใช่ไหม รสชาติเป็นยังไงเนี่ยบอก บอก คนดูนะ
หวาน
อืม
หวานอย่างเดียว
เออหวานจริง แต่ถือว่าอร่อยนะครับกลมกล่อมก็คือหวานแต่มันจะหวานนำไปนิดนึงเพราะว่า ด้วยตัวที่มันมีช็อกโกแลตแล้วข้างในมันมีไส้ครีมอยู่เนาะมันก็จะหวานแบบหวานเข้าไปอีกเนาะ ก็เป็นรสรสชาติของโอริโอเขาแหละ แค่แบบมีแต่ไม่ค่อยได้กลิ่นวานิลลาเท่าไหร่เนาะ ใช่ไหม อืมก็ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่
ค่อยกินต่อ
<laughs>
เลอะเทอะมากอ่ะ
อืม มันละลายไง ต่อไปนะครับผม อ่า ชิ้นที่สามนะครับผม รสที่สามที่เราจะมาชิมกัน ก็คือตัวนี้นั่นเองนะฮะ รู้จักอยู่แล้วเด็กๆชอบกันมากนะฮะ ก็คือ Kinder Bueno นั่นเองนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีสองแบบ ก็คือรสเดียวกันแหละ แต่ว่ามันทำมาคนละแพ็กเกจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ยาวๆนะฮะ อันนี้จะเป็นแบบมินินะฮะ มินิก็จะสั้นๆนะฮะ เป็นบ้องเดียว อันนี้จะแบบเป็นข้อยาวนะ ก็เดี๋ยวเราจะชิม ก็คือทุกคนเคยกินอยู่แล้วเนาะ เคก็เคยกินใช่ปะ เอาเราให้มาดูแพ็กเกจข้างในก่อน
อันนี้อร่อย
อ่า นี่ฮะ ข้างในก็จะเป็นแบบอันเล็กๆอย่างเงี้ย แต่ถ้าเนี้ยมันก็จะเป็นข้อยาวออกมานะครับ เป็นแท่งยาวๆ ก็รสชาติเดียวกัน แต่ว่าชิมตัวนี้ให้ดู ทุกคนก็รู้อยู่แล้วรสชาติเป็นยังไงเนาะ ในนี้นะครับ จะมีทั้งหมด หกสิบแปด ชิ้นนะ ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีอะไรผสมบ้างนะ เป็น milk เนาะ milk chocolate กับตัว ตัวอะไรอ่ะ ตัวถั่ว แมคคาเดเมียป่ะ หรืออะไร wafer mini smooth milky and อ๋อ เป็นฮัสเซล เป็น hazelnut นะครับผม เป็นถั่ว hazelnut นั่นเอง ก็เรามาชิมกัน
แล้ว
เดี๋ยวเรา โอ้ย เละมากเลย นี่ลืมแช่ตู้เย็น <laughs> ทุกคนดูเละมากเลย
ละลายแล้วอ่ะ
<laughs> เอ่อ
อืม
อร่อย
ถือว่าอร่อยเหมือนเดิม
ดีดีดีแต่ว่า ก็ทำได้ครับหวาน
เนี่ยอยากกินอันเนี้ย
หวานเจี๊ยบ
อืม
ตัวนี้เป็นไงครับ
หวานกลมกล่อมอร่อย
เนาะ ก็จะมีความมีกลิ่นถั่วเล็กๆนะ เป็นฮัสนัทถั่วนะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับผม ที่เราชิมกันก็คือตัวไหนครับน้องเคป
นี่ครับ
เอ ตัวนี้นั่นเองนะครับ เป็น Maltesers นะครับผม ซองแดงก็จะเป็นลูกกลมๆนะ เป็นลูกบอลนะครับ เป็นบอล เป็น choc ball นั่นเองเนาะ ก็อันนี้นะครับ เป็น original ของเขาเนี่ยก็คือผลิตที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะตัวนี้ ซึ่งผมก็ชอบมาก ผมเคยกินแล้ว มีหลายประเทศขายไปแบบประเทศจีนก็มีขาย ผมก็ชอบกินเนาะ
อันนี้เราก็ไม่เคยกิน
อืม เดี๋ยวเรามาชิมกัน อ่า ชอบมากอันนี้ฮะ มันจะมีความกรอบ เนี่ย ก็จะเป็น เอ่อ เป็น choc ball นะครับผม เป็น milk chocolate นั่นเองนะ อ่ะ มันก็จะเป็นลูกนี้ ให้ลองเก็บชิม เคลือบด้วย milk chocolate นะฮะ ข้างในก็จะเป็นเหมือน ขนมปังป่ะ เหมือนบิสกิตอะนั่นแหละ อืม
เขาไม่เอาอ่ะ อืม
อร่อย
อันนี้เหมือนมีกลิ่นนมนมนิดนึง
ตัวอื่น อืม เพราะมันเป็น milk chocolate นั่นเองนะตัวนี้ ก็อร่อยใช้ได้ ตัวต่อไปมาตัวนี้ไหม
อืม
ตัวนี้ฮะ ก็จะเป็น Kit Kat Dark Chocolate Dark Chocolate นั่นเองนะครับตัวนี้
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ก็จะมีความขม ซึ่งขมมากๆเนี่ย มันก็จะแบบอยู่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะอยู่ตรงกลางระหว่างขมกับเปรี้ยวเนาะ ขมมากมันก็รู้สึกเปรี้ยวถูกไหม เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะฮะ
อันนี้น้องเคยกินเลย
แพ็กเกจอันนี้นะฮะ อ่ะ น้องน้องเคฟเคยกินใช่ปะ ซึ่งน้องเคฟก็บอกว่าไม่ค่อยชอบใช่ไหม เพราะมันขมไป แพ็กเกจนี้นะครับผมจะมีทั้งหมด เก้า ห่อนะฮะ ข้างในกล่องเนี้ย หนึ่งห่อก็จะมี สี่ชิ้นนะฮะ เป็น Kit Kat ปกติ เรามาแกะกัน
ว้าว
โอ้ดู ดูแพ็กเกจก่อน นี่นะฮะ ก็จะเป็นแบบ ชื่อ อ๋อ ลืมบอกไป ตัวนี้กับตัวนี้น่าจะเป็นตัวเดียวกันนะ เป็น dark chocolate เหมือนกันนะฮะ แต่ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแพ็กเกจของญี่ปุ่น มาจากญี่ปุ่นนะฮะ ซึ่งเขาก็จะบอกว่าเนี่ย เห็นปะ ไอกระดาษตัวนี้มันสามารถที่จะพับเป็นนกกระเรียนได้ ซึ่งมันจะเป็นแบบอะไรของเขาก็ไม่รู้แหละ อันนี้ก็คือเดาเอานะฮะ เดี๋ยวลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมให้ดูตัวนี้นะ ก็ใช้กระดาษนี้ห่อเป็นรูปนกกระเรียนตัวนี้ได้นะ ซึ่งรสชาติก็คือรสชาติเดียวกัน ก็เราก็ชิมจากนี้แทนนะ ตัวนี้
ไม่กินได้ไหมอ่ะ
นี่นะ dark chocolate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
มันเขาไม่กินได้ไหม
ไม่ได้ ต้องชิมนะ
เคยกินแล้วอ่ะ
ซึ่งอันเนี้ย อากินแล้วนะฮะ ก็รู้สึกว่าชอบ
มันก็กินแล้ว
รู้สึกว่าชอบนะ ก็อร่อยดี อ่ะ คนละหนึ่งชิ้นนะ
กินเลยเหรอ
ชิมเลย
<laughs> ไม่อยากกินเลย
อืมอร่อย อร่อยครับ ดีมาก
ผม
ไม่ขมขนาดนั้น